วัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีส่งบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันนี้เวลา17นาฬิกา32นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริกวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบิตรพิ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จ mm พระนางเจ้าพระบร,รมราชินีส่งจุดทูบเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศและส่งจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบิตรพิและสมเด็จพระเจ <OC 1> ้าล <brag> ูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาส่งจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรม ชนะกาที่เบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษ5ธันวาคม2566พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาที่เบธมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษหล่อด้วยโลหะสำมฤิดขนาด7เมตร70เซนติเมตรหรือสีเท่าครึ่งพระองค์จริง ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชวัลบรักษาพระองค์หันพระพักไปทางพระธรหนักจิตลดาระหฐานพระราชวังดุสิตประดิษฐานเหนือแท่นหินอ่อนพังแปดเหลี่ยมโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีเมื่อวันที่13ตุลาคม2565 เวลา17นาฬิกา51นาทีสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทรรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบันเ็ญพระราชกุศลทักษิณานุประทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวัลยล,ลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรคัติยราชนารีเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับสเสด็จในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเ,เครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชกาลที่9พระพุทธมหาราชชอปริวัติ และพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถปวดพิษพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมารามาธิบดิน พระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระมหิตลาทิเบตอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระศรีนาคารินทราบรมราชชนนีพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลายาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนาคารินที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาส่งกราบ แล้วทรงจุดทูบเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินและพระอาทิสมเด็จพระมหิตตลาดที่เบศอดุญเดเดวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปะรณมหาเสวตฉตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูบเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยพระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศทรงจุดทูบเทียนเครื่องทรงธรรมทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพพระประดลมหาเสวตฉตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมพระพรมดีโลกวัดสามพระยาถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบ โอกาสนี้ทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมบูชากันเทศและส่งทอดผ้าไตรพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และที่ถวายพระธรรมเทศนาพระสงฆ์สดระปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาจากนั้นทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชกาลที่9พระพุทธมหาชอปริวัตรและพระพุทธรูปประจําพระชนมวานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถปรต พระพุทธรูปประจำพระชนมวานของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร,รมหาอนานันทมหิดลพระอัฐมรามาทิปดินพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระมหิตลลาทิเบศอดุญเดชวิกรมทระบรมราชชนกพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกราบถวายบังคมพระบรมอาถิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดลพระอธรรมารามทิบดิน และพระอาฐิสมเด็จพระมหิตตลาดที่เบอดุลยเดชวิกรมทบรมราช,ชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนครินที่นาพระแท่นพระนพปะดลมหาสเสวตฉัตรก่อนสเสด็จพระราชดำเนินกลับ